5, 4, 3, 2, 1, go.
มาพ้อกัน EP 2 พี่น้องตอนนี้ผมก็ยังอยู่ธาตุคือเก่า
อนุโมทนาบุญนะครับในบุญในกุศล
EP 2ก็สิ
บ้านแก้งเพ็ง
ย่างออกอะพี่น้อง
อำเภอกุดข้าวปุ้น
มาถ่าเอารูปถ่ายรูปจักหน่อยก็
อุบลราชธานี นายแสวงบุญเติม
ถ่ายรูปแล้วเราก็เอา
นายพัฒนาบุญเติมนางเพียรสุขนนท์แล้วก็นางยุพิน
กรอบรูปแล้วก็สิย่างออกว่ากันย่างออกพี่น้องก็สิ
ยงพันธ์แล้วก็นางบุญกอง
เลาะริมโขงกลับ
คล้ายคลึงนางสาวชนาการหวังดี
เดี๋ยวให้พี่น้องชมบรรยากาศ พ้อกัน EP 2เด้อพี่น้อง
รวมทั้งหมด 2,120 บาทเอาอนุโมทนานะพี่น้อง
ครับ EP 2นี่ก็สิ เลาะโขงเมือพี่น้อง
ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าศรัทธาเด็กชาย
กลับ มุกดาหารเฮากลับบ้าน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพื่อบ่การเสียเวลา
ณัฐกร เมื่อวานก็ คณะสายบุญจาก
ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาด
เรือเพ เมืองช้างยังไงก็ขอแสดงความเสียใจ
คลิปใหม่เด้อพี่น้อง ยอดติดตามบ่ขึ้นเลยพี่น้องกดติดตามให้แหน่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สิบ่ได้บรรยายเพราะว่าเสียงมันหลายพี่น้องเสียง นั่นเสียงนี่เนี่ยหลายคนหลายพี่น้องเลยนี่เพิ่นกำลังสิเดินทางครับ ก็สิ ไปกลับบ้าน
หาเขาหาเลาะว่ะ มันห้องน้ำมันอยู่ทางใดห้องน้ำอะไร
คุณแล้วของน้ำคุณได้ของน้ำ
นี่วะ ตอนเขาจอดรถพุ่นวะ
บ่แล้วนี่ห้องข้างในวัด
เออไปเข้าห้องน้ำก่อนปะ
ฮะ
ฮะ
เจ้าราชการเนี่ยมา
ขึ้นไปนี่วะเนี่ย
วัด
คุณนะ
ขึ้นมาเข้าห้องน้ำนี่ก็ได้
คุณทำคุณบ่มีบ่
มันไกล
เดี๋ยว ไปหาสูบยาน้ำเลยก่อน <laughs> มันบ่แม่นอย่างอื่นนี่ไปหาสูบยาน้ำ <laughs> เขาซื้อเขาเจ้าซื้อยา พาเขาซื้อยา ซื้อยา
ผมน่ะก็ปวดเกี่ยวกันได้สิผมก็ได้
นั่นว่าแหละเขาซื้อยาอยู่
ไกลเลย
ไม่ใช่ยาหมองนะพ่อตัวนี้เป็นครีมว่านทาแล้วมันเจ็บทาฟรีเลยนะครับ ปวดบ่าปวดไหล่หายแล้วของดีเลยพ่อ เป็นครีมว่านโลชั่นนะครับอาบสมุนไพร บรรเทาอาการปวดบรรเทาไหนดีพ่อ
ออกมาจากไอ้ หลังจากออกมาจากไอ้ไหว้พระธาตุแล้วก็ มาชมวิวเบิ่งบรรยากาศ อยู่ริมโขงว่ะ รถ เรือ โอ้ยแต่เรือ เพิ่นแล่นล่อง เรือท่องเที่ยว ขี่เรือชมวิว ขี่เรือชมวิว เรือมาเรือหลายขนาด ขี่เรือเลาะชมวิวเบิ่ง พวกลาวเพิ่นพี่น้องทางลาวเขาข้ามมา ขี่เรือซุนี้เรือไทยเรือลาว ข้ามมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อันยังเลาะทางหัวมา ฮะ เอาซุมน้ำพันออกซุมน้ำพันออกมาอยู่ เรือซุมน้ำสิออกมา
มือของเรือมันสิ เขาสิใส่รถอยู่แรงอยู่นะเด็กมันก็บ่ยาก
ยังว่าเลย
โอ้ยบ่จักเลยเด้อ เจ้ามาจังได๋ซั่น คนละต้นโตบ่รู้มาลงได
รถบัสรถบัส
ขนส่งค่ะบ่
ฮะ ถ้าสิได้ไปนำหาไม่ออก
คนละอันคนละอันว่าเพิ่นสิไปไสเพิ่นสิไปบ้านนั่งอยู่นครทางใด
อยู่ทางไหนก่อน คิวรถบ้านบัว บ้านไหน
บ้านนางง
บ่ได้อยู่บ้านนางง่องนี่นั่น
ฮะ
อันข่อยบ่ได้อยู่บ้านนางง่อง
เนี่ย
เออ
อยู่มุก
อยู่มุกนี่เลยเออ
มันอยู่ รถบ้าน
เจ้าต้องไปหา พวกอำนวยที่เขาประกาศนั่นเดี๋ยวเขาสิบอกอำนวยการให้เขาประกาศบอกแล้วให้เขาไปส่งก็ได้ เออ
นางอยู่นางง่อง
นางงิ้วนางง่องจังหวัดเลยจ้ะ บ้านเลยนางงิ้วนางง่อง ไปเฮา
เดี๋ยวไปหารถบ่ได้เฮา
หารถพุ่นแล้วมันสิไปถ่าเขาอยู่พุ่นแล้ว
เออ
เขาโทรมาเขาก็จังนั้น เขาเลาะซื้อของ
บ่าย 3หรือบ่าย 3กว่า นั่นเขาฝากเขาฝาก
ฮะ
เขาฝากเล่าเลย
เออข้ามเรา แม่นเบิดแล้วนี่
แม่นเบิดเลย
นี่เรือข้าม
ผู้ได้ผมมาขายผม
เล่าเขามา
เขาก็ตั้งเวทีแล้ววงแล้วเว้งมีคนเลยเจ้าชาแล้วเขาน่ะ
เขาก็มาแต่พุ่นแล้ว
เออ
เรือซุมนี่ละแม่นเบิดเลยจะได้
เรือโดยสารนั่นแหละ
เรือโดยสารเลย <laughs> เขาข้ามมาเลย
ไป
ไปเอา ไปย่างกลับไปหารถบ้าน ซุมนั่นแล้วสิบ่เห็นเฮา เขาสิออกทางไหนหาเฮาบ้าน
เขาก็จะไปหารถแล้ว จ้าอยู่ดอก
โอ้ มัดเท่าไหร่ มึงซื้อมันแก้วกัน
ไป
เนอะ มันไก่โอ้ยมันหิวไก่ <laughs> โอ้ โห ว้ากระยาดอกกระยาดอก ไก่ เรือจะหิวฮอด เรือจะหิวโอ้ยไก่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  มันละไก่แท้ เรือสิ เออ นอนจอดรถก็แม่งใกล้ๆ ไกลขนาด พี่เรือ เต็มเลย ย่างไปหารถแต่ไกล มันจะได้นำหา กันแล้ววะ โอ้มันเป็นเกาะเลยเนาะ
อ๋อแล้ว
เป็นเกาะเห็น โอ้ห้องแถวเต็มเลย ห้องแถว
เจ้าการเขาจะมาเช่าบ้านเช่าเพียงอยู่อีหลีพุ่นเด้เพิ่นมีบ้านพี่บ้านน้องเนาะ
เขามาเที่ยว ฝากพี่น้องทางลาวจากกลับปีขายปีจนสิเบิด จากธาตุแล้วพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศ อยู่โขงจังหน่อย แม่น้ำโขงเป็นวังเวิงเขาเอิ้น ชาวบ้านโอ้เพิ่นเฮ็ดเกษตร โอ้เพิ่นเก็บมันแก้วสะเพาอยู่พี่กูว่ามาซื้ออยู่พี่ พี่มาซื้ออยู่พี่แห่งหลายอยู่สวนพี่ ลงมาซื้ออยู่สวนพี่เอิ้นเขาลงมาซื้ออยู่สวนมันเผา พี่อยู่สวนพี่เพิ่นแลมันเผา อีเมียเพิ่นเก็บมันเผา ตัว นี่แหละ พี่ซื้ออยู่สวนเลยค่าสวน เอิ้นเขาลงมาด้วยหัน เขาบ่ลงมาวะ เขาลงมาซื้อมันแก้วสะเพาอยู่สวน โอ้เป็นเกษตรตัวแถวนี้เนาะมันก็พอปลูกแล้วติดโขงเนาะ พี่มันเผาอยู่พี่ ขายย่อยอยู่วัน ฮะ ขายย่อยอยู่วะ เรือลงมาซื้อมันเผาเด้อ ไปซื้อมันเผาทางเทิงนั่น เอิ้นเขาลงมาเนี่ยหันมาซื้อมันเผาทางเทิงรถนั่น เขาบอกจักว่ามันเผาอยู่นี่มันขายถือกว่าอยู่นครเด้ ขายอยู่นี่ถือกว่าได้เพิ่นว่านั่น <laughs> โอ้ตายไปแห้งแพงกว่าวะ <laughs> ฮะ โอ้หัวมันหล่น พอแล้วเอาเบิ้ง โอ้ปลูก ก็พอปลูกอยู่แล้วเนาะ
มาแต่ทางไหนเนาะอาจารย์
มาแต่พุ่นแล้วในพุ่นล่ะ เลยแวะ ลงมา ชมเบิ่งบรรยากาศนี่นะพัดลงมาพัดนั่น
สิกลับแล้วบ่ครับ
สิกลับแล้ว เท่าไหร่ก็150บ่ โอ้ขายปลีก150โอ้สดๆเลย
โน่นน่าก็คุดแล้ว
โอ้คือสิหิวขึ้นมาถึงนี่
ตอกแน่เสื่องเลย
150 150ได้หลายกว่า
ใบมันก็
มันเผามันเผา โอ้หัวใหญ่นะ เอาคือสิหิวไปได้
ลงมาเอาเลยค่ะมีรถกระถอยลงมาได้เขาลงมาอยู่
เอารถไป
ถือเอาถือเอาเวลาเขาจะซื้อถือเอา
หนักดี
บอกผมถือผมถือไป
โอ้
เขาจะถ่ายไหม
เอา
ขึ้นป้ายเนาะที่นี่มีมันเผาขายบัวบานเนาะ บอนี่ทางเขามานี่เขามาเบิ่งก็ซื้อได้บางอย่างบ่ได้คิดว่าสิมาซื้อมันเผาเลยเอ๊ะทางกัน
เอาเลือกเลือกดูเลือกดู
เอาเลยใจอยากได้แบบใจเอาเลยค่ะ
โอ้ยไผบางหัวใหญ่บางโอ้บางหันคือบ่บางหัวใหญ่
ฮะ
บางหัวใหญ่หัวน้อย
เนี่ยผมจะเอาอยู่นี่
นี่แหละบางหัวใหญ่ดีนี่โอ้หัวใหญ่ดีนี่ เนาะ
เออเอา
ทำกันเบิด
หักบ่ได้หลายหัวได้หัวใหญ่นี่เลยมันคือหัวหน่อยนะ
เขาแยกขายได้ค่ะ
หัวกระแม่นเลยเนาะ
นี่นะให้แบบ
เอาเลือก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 เอา เอาอยู่เอาอยู่
มาถึงเป็นว่า150ไปไปไป
มัน150
ดีเอาเลยได้จ่ายเงินไป
บ่อัน แถมนี่บ่น่ะซุ่ม
นี่มันแถมนี่มันแถม
แถมเนี่ยเสียไปให้แม่ออกเขากินอยู่รถนี่แม่ออกก็ถ่ายอยู่รถแถมให้แน่กว่า บ่กว่า
หัวหักลิมันเนาะหัวใหญ่เนาะ
โอ้ยอยากได้มาเมื่อสิแล้วจังไปตะวันดิ
แถมให้แม่ออกเขากินอยู่รถนะ
ดินอันนี้ดินเจ้าของหรือดิน
ค้างคืนค้างมื้อระยะ
ได้อยู่แล้วค่ะมันแตก
อ่า
มัดไว้ปาดออกกินได้
มันเหลือเหลือ
เอออ้าวสาธุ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 อยู่ดีมีแห้งอ้าว
แม่ค้าเขาบ่เอาอะนะเพราะว่ามัน
อ่ะ
แตก
ทอนเงินนะพยาสิน
ฮะ
จุกหัวดีจุกหนึ่ง
อ่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้มันก็พ่อเฮ็ดแล้วเนาะใส่ให้เบิ่งแน่นโอ้อันซุมนี่เพิ่นบ่เอาแม่นบ่นี่
หัวน้อยหัวซับหัวแตก
นี่แหละ นี่แหละ หาถุงหาถุงเอาถุงเอาถุงให้เพิ่นเก็บให้นี่ มีอยู่ว่าถุง
หัวน้อยหัวซับหัวแตกบ่เอา
โอ้แต่หักหัวน้อยได้กินแซ่บกว่าหัวใหญ่ หัวน้อย โอ้ โอ้ในมัน อันนี้เขาว่าอันไผมานครพนมคันบ่ได้มันเผาเมื่อบ่ถึงนครพนมเขา <laughs> เขาว่า โอ้ดินเจ้าของเองหมด
ครับโอ้ดิน เซาแน่ครับของเจ้าของน้ำเซาที่เพิ่นน้ำ
เพิ่นน้ำก็มี
ที่เพิ่นที่บ่เฮ็ดเพิ่นก็ว่า
โอ้ยมันก็
ตอนนั้นตอนนี้
มันก็สบายแล้วน้ำในก็สะดวกคักแค่ เออ ปลูกอันนี้แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมะทั่ว
บ่ปลูกหญ้ากับป้ายหญ้าขึ้นอยู่บัดเดียวว่าเกี่ยวของงัวครับ แต่เฮาบ่ปลูก
หน่อยปลูกผักปลูกหญ้าไว้จังซั่น
คือกันแหละ
คักนั่นแหละ
พุ่นแล้วจนถึงเวลาน้ำ แกงน้ำนี่ขึ้นแล้ว
โอ้นี่เศรษนี่แหละเขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่น นี่งาน
อยู่ตรงข้ามนี่กับบ้านตะข้อครับ ครับตรงข้ามนี่ตะข้อ
มันตะข้อ
ครับอันนี้บ้านเขาอยู่ในสวนยาง เป็นขนำเป็น
ว่าแถวนี้เขาก็ปลูกยางได้เหรอบ่เลย
ได้ครับ
โอ้
ทางหลายก็ตั้งเฮาครับยาง
ยางนะบ่ โอ้
ครับเดี๋ยวไป นั่นอีกแม่นเบิด
โอ้คลิปนี้ ออกมาจากนะ พระธาตุแล้วพา พี่น้องลงมาชมวิวอยู่นี่ก็เลย มาเห็น ชาวบ้านเพิ่น ปลูกมันแก้วสะเพราเขาว่านี่แหละไฟมานครพนมคันบ่ได้มันแก้วสะเพราเมื่อแปลว่าบ่ถึงนครพนมเขาว่า ฮะ
มันเผาเมื่อ
<laughs> ไฟบ่ได้มันเผาเมื่อ บ่ฮอด
บ่มีมันเผาติดเมื่อ
บ่ฮอดธาตุล่ะ
บ่ถึงงาน ธาตุงานนี่ว่ะ
เก็บหัวน้อยน่ะเก็บคักอยู่เลย
เอาขุดบ่มา
เบิ่งวิธีขุดแนวใดมันจังบ่สาว โอ้มันเป็นหวีแบบนี้นี่หวะ โอ้ โอ้พ่อเอิ้น วะเพิ่นขุดง่ายๆลกเอาลกเอา เบิ่งโอ้ เฮาปลูกนี่เฮาปลูกแล้วแต่ได้ทุกปีวะ
ครับ ได้ทุกปีว่าแต่น้ำลงกับน้ำลดนะ
โอ้บัดนี้เอา เฮาเอาในแก่มันว่าปลูก
ครับ
โอ้
ในมันก็ซื้อเขาเจ้าคือกันในมันก็ได้
เอาซุ้มนี่ได้บ้านซุ้มอันนี้ ซุ้มอันนี้เฮามาเฮ็ดพันธุ์บ่ได้บ่
อันนี้ได้เฮ็ดพันธุ์
โอ้ ว่าเอาหาเอาในแกนมาปลูกไว้อยู่วัดเบิ่งดู <laughs> ดินเฮากับดินทั้งเพิ่นสิคือกันบ่ ของเฮามันคันเฮาอยู่ใกล้อันมุกใกล้อยู่ เฮาเพิ่นอยู่นอกมุกคุณบ้าน
อยู่ในหมกนี่บ่จ้ะ
อยู่มุกแต่หากอยู่นอกมุกนะ
ก็มุกกับน้ำในเห็นหน้า
ปลูกอยู่ไร่นา มันบ่เป็นดินแบบนี้ไร่นาบ้านบ่แม่นดินทราย
ใหม่มาถมดินเก่านะครับ
โอ้ ลงมาส่องเบิ่งว่าสิมาถ่ายวิวจักหน่อยซะดอกคันมาเห็นโอ้โห บรรยากาศดีอีหลีซะ บรรยากาศดีขนาด ดีเพิ่นเก็บมันเผา โอ้เจ้าเป็นเกษตรไปเลยเนาะเฮ็ดเกษตรปลูกมะพริกมะเขือก็ได้เนาะ
มาขุดมันเอาหอดหญ้าเขาเนาะเนาะ โอ้แล้ว
นี่พ่อใหญ่เพิ่นกำลังสิให้ เอาไปให้ซิเบิ่ง
เอาหญ้าก็เจ้า โอ้แล้ว เมื่อได้แล้ว มันแน่นะมาพี่
โอ้หัวน้อยๆ หัวน้อยแบบนี้เพิ่นบ่เอาแม่นบ่นี่
อันมันบ่งามเฮาก็บ่อยากแต่ว่ากินได้ทั้งกินได้
แม่นกินได้
ขายอันเอานั่นเพิ่นก็เลือกให้เพิ่นแน่
โอ้มีรถมารับบ่
ครับ
เขาขายให้เพิ่นนี่ก็เป็นพวงนี่บ่
ครับ พวกอะไร แต่ว่าตีเป็นหมื่น
โอ้ โอ้สาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลังอ้าวขอให้ขายร่ำขายรวยขอให้มันหมาน มีเงินมีทองไปได้บ้านนี่ อยู่ดีมีแฮงทุกคน ไปครูวะ เราคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง คลิป พาพี่น้องมาตะพุ่นไปเบิ่งกันอยู่ดีมีแห้ง อายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บความได้อย่าให้มี ผู้ดีมาขอมันแก้วขึ้นจักหน่อย ก็ลงมาแวะเบิ่งแก่งตัวนี้จักหน่อยพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องใครมักไปสอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
เนาะ เดี๋ยวส่งให้ผมเด้อส่งให้ผมเด้อ ไป ได้หรือเปล่า ส่งให้ผมไปเด้อ ปลูกสิงห์บ่ได้ปลูกมันปลูก หลายบ่ อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาไทยเมือง นี่ใกล้ๆนี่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 ใส่บอยโบกกลางยืนนี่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 อะไรไม่นั่น ลงมาทายก็ได้ลงมาทายเออเดี๋ยวลงไปลงไป ไอ้มันนกไตอยู่หลังคา
เก่ากึกปานลาวพุ่นเลย ปานเมืองลาว ไป กึกปานวัดเมืองลาว พญานาคเพิ่น โอ้ มันก็พออยู่แล้วทางนี้นะครูบาเอ้ย พุ่นน่ะเบิ่งแหน่เบิ่งเขาเบิ่งเขากันเลย อยู่นี่มันชื่อบ้านใดครับ
ยังไม่ฟังขึ้นมาเลย
แม่ครูบาทางเขาก็ คล้ายๆคล้ายๆวัดเด้ครูบา เนาะ คล้ายๆเป็นวัด
มันเข้าเกินไม่เข้าก็ได้เชื่อว่า
แม่นบ่
เราจะพังนะแม่มันเข้าเออ โอ้มันเข้าค่าย
เห็นท่าแบบนี้ขึ้นฮอดหนองลม
ไปแหละ
เออ นี่ เห็นท่าแบบนี้ขึ้นฮอดหนองลม
ก็ไปเลยคือนอนลมก็ได้
ไฟ
ถ้าบ้านเกิดเขายังเขายังซื่อๆ บ้านเกิดเมืองนอนพุทธเฮเซนบ้านเขายังซื่อ
หัวเขาทิ่มนะบ่ คันมีถุงยางก็ไม่ไปเก็บเอา หัวมันมายิงเลย
เท่าไหร่น่ะ
บ่จักบาทนี่
มาหา
ก็ฟันกันแหละจุเจ้าเอ้า
ค่อยคนเด้อ
โอ้ย
เมื่อนี่ค่ะค่อยคนเอาเด้อหนึ่งสอง
อันนี้เพิ่นแถมเด้อจุเจ้า ปันกันแกะปันกัน
จ้าจ้าจ้าปันกัน
เอาอีหยังคือสีกนั่นน่ะ
สิคือใส่หน้าบาทนี่
อันนี้
เว้าไป มันมาแบบนี้แหละเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้นะเป็นหยัง
อ่ะมันคือบ่คือซุมนี่
เขาล้าง
ซื้ออยู่ริมทางน่ะเด้
เอาจักดีโอ้อันตัวนี้
นี่เด้พากันซื้อ100
ฮะ
พากันซื้อ100กับกองบ่นะ
โอ้ยใส่อันตัวน่ะ150น่ะ
นี่เด้
นี่เด้นั่นเด้อันหนึงนี่150นี่
บ่ตัวเอามาบังหั่นนี่แหม
นั่นเด้
นี่
ข้างล่างน่ะ
มันหลายกว่าซุมเจ้าซื้อ
เอายายจงยายจงจะกายขึ้นกายขึ้นเรียงขึ้นไป มันเขาเรียง
เอาตัวนี้เขาล้างไหมวะนี่
เอิ้นเขาล้างอันนั้นเขาล้าง
ซื้อในทางน่ะ ซื้อมันคนงามไปยับขึ้นไปเรียง
ว่าให้ลงไปบ่เปื่อย
แม่นลงไปเฮ็ดหยัง
ย่านว่าอยากได้ไหม
เอาเต้า เอา
เอา